ข่าวอะไรวะเนี่ยแต่ละวันเดี๋ยวเชื่อมีแต่พวกนักการเมืองสมัยนี้จะเชื่อได้หรอ
สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านตอนนี้พบกันอยู่ในรายการเที่ยงวันไทยนิวดิฉันวณิชยา คุณปรีชาเป็นผู้รายงานข่าวครั้งนี้ค่ะ ช่วงนี้นะคะประเทศไทยกำลังมีการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ วันนี้พวกเรานะคะเลยจะมาสัมภาษณ์ หัวหน้าพรรคทั้งสองพรรคค่ะไปดูกันเลย นี่นะคะก็จะเป็นคุณแทนหัวหน้าพรรคก้าวเจริญค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ
ตอนนี้นะคะกระแสการเลือกตั้งในประเทศไทยเนี่ยแบบมาแรงมากๆคุณแทนอยากเชิญชวนประชาชนไหมคะ
ก็สำหรับผมนะครับ แทนจากพรรคก้าวเจริญนะครับ ผมก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาเลือกตั้งวันที่ 31 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 เข้าคูหากาเบอร์ 31 นะครับผมอยากเชิญชวนทุกคนนะครับ เรื่องพรรคก้าวเจริญครับผม แล้วเราจะก้าวไปด้วยกันครับ ประเทศไทยจะต้องเปลี่ยนไป ขอบคุณครับ
อยากถามคำถามอีกนิดนึงค่ะ
นะครับ
คุณมีความ กลัวพรรคอีกฝั่งไหมคะ
สำหรับผมนะครับ ผมคิดว่าจากทางพรรคอีกฝั่งเนี่ยผมคิดว่าเราเองก็ต่างเป็นประชาธิปไตยด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราหาเสียงด้วยความแบบเสมอภาคด้วยกัน เพราะฉะนั้นสำหรับผมไม่มีอะไรต้องกลัวครับ ผมแฟร์กับเขาอยู่แล้ว
ขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ
นี่แหละครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์หัวหน้าพรรคน้อมนำไทยกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณสรา
สวัสดีค่ะคุณบุ้งกี
วันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะกังวลมากไหมสำหรับการเลือกตั้งในครั้งนี้
ไม่เลยค่ะดิฉันไม่มีความกังวลเลยเพราะว่าดิฉันเชื่อว่าพรรคของดิฉันจะต้องขึ้นนำอย่างแน่นอนค่ะ
แล้วคุณสรารู้สึกยังไงกับนโยบายของ อีกพรรคหนึ่งคะ นี่ถามได้ไหม
ได้ค่ะ ดิฉันคิดว่ามันก็ดีนะคะมันก็ดีค่ะแต่ว่าบางดิฉันคิดว่าบางนโยบายมันขัดต่อประเพณีวัฒนธรรมไทยค่ะอย่างเช่น sex worker ถูกกฎหมายค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะค่ะ
ค่ะค่ะ
เป็นอะไรหรือเปล่าคุณ
เปล่า ข่าวสมัยนี้มีแต่พวกไร้สาระ
ช่างมันไปเถอะคุณ ปล่อยวางบ้างก็ได้
ไม่เป็นไรหรอกผมไม่เก็บมาคิดอยู่แล้ว
ก็คงจะติดอยู่เรื่องนึง เรื่องค่าพยาบาลน้องฟ้าสิ เขาเร่งมาแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกผมหาทันแน่นอนสิ้นเดือนนี้เดี๋ยวผมไปทำงานก่อน
บ๊ายบายคุณ
ฮัลโหลครับคุณหมอรถ ขอเรียกผมจะเข้าไปปรึกษาเรื่องลูกผมครับ โอเคครับ ไปเจอกันครับ สวัสดีครับคุณหมอรถ
สวัสดีค่ะคุณพ่อ คุณพ่อมีอะไรหรือเปล่าคะ
ผมอยากจะถามเรื่องอาการของลูกผม
อาการตอนนี้ก็ดีขึ้นมากแล้วนะคะคุณพ่อมีอะไรหรือเปล่าคะ
ผมอยากจะเลื่อนค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดไปเดือนหน้าได้ไหมครับ
เอ่มอันนี้หมอก็ไม่แน่ใจว่าทำได้ไหมเดี๋ยวหมอจะมาบอกอีกทีนะคะ
โอเคครับขอบคุณครับ
รีบไปไหนวะ
ขอโทษครับ
ไม่เห็นเดินมา
ผมไม่แน่ใจ
หลบไปดี มีสิทธิ์ไหมแต่โต๊ะกู
ผมขอโทษครับ
เดี๋ยว มึงรีบไปไหน
ให้ผมทำอะไร
เสื้อกูอะจะใช้มันก่อนดิ
ให้ผมชดใช้ไงครับ
มึงรู้ไหมตัวเท่าไหร่
ผมไม่รู้ครับ
ได้อย่างมึงอะไม่มีปัญญาชดใช้หรอกเอางี้ดีกว่ากูมีงานให้มึงทำ
มีอะไรให้ผมทำ
มานั่งคุยกับกูก่อนมา มึงเคยต่อปะ
ใช่ครับ
คือมึงสุดสีไม่หว่าทำงานบริษัทนี้ด้วย เฮ้ย จะว่าไปแล้วกูมีงานให้มึงทำ
งานอะไรครับ
มึงรู้จักอีบุ้งกี่ไหม
รู้จักครับ
อีนักข่าวตัวนี้แม่งทำกูเซ็งชิบหายเลยว่ะ ตั้งแต่ครั้งก่อนที่แม่งมาสัมภาษณ์กูละ กูอยากให้มึงไปสืบว่ามันทำงานอยู่ช่องไหน นะ เออก็อินิสลา อีตัวนี้เลยขัดขวางกูตลอด ไม่เป็นตัวที่ทำให้พรรคกูเนี่ยคะแนนน้อยลงทุกทีทุกที กูอยากให้มึงไปสืบว่ามันมีจุดอ่อนที่อะไรบ้าง แล้วมาบอกกู เข้าใจปะ
ครับ
และสิ่งที่มึงจะได้นะเว้ย ไม่ใช่แค่ชดใช้ค่าเสื้อตัวนี้หมด ลูกสาวมึง ค่าผ่าตัด3 ล้าน กูจ่ายให้ได้มากกว่านี้อีกถ้ามึงทำงานสำเร็จ ไปลองคิดนะ
ผมขอกลับไปคิดก่อนครับ
จำไว้ครอบครัวสำคัญเสมอ
อ้าวพ่อดีค่ะ
เป็นไงบ้างลูกช่วงนี้ อาการเป็นไงบ้าง
ช่วงนี้ก็อาการดีขึ้นแล้วค่ะไม่ได้เป็นอะไรแล้วค่ะ ช่วงนี้พ่อทำงานเป็นไงบ้างคะ
ก็ดีลูกพ่อกำลังหาเงินมารักษาลูกอยู่
พ่อเครียดหรือเปล่าคะหนูไม่อยากให้พ่อเครียด
ไม่เป็นไรพ่อทำได้อยู่แล้วเพื่อลูก
หนูรักพ่อนะคะ
สวัสดีครับ ครับ แทนผู้ครับ ครับอ้าวคุณสลาดเหรอครับ คือว่าผมเนี่ยอยากจะชวนคุณเนี่ยมานัดเจอจริงๆเลย พอดีว่าผมมีสัญญาเล็กๆน้อยๆจะทำร่วมกันว่างไหมครับ ครับ เสาร์นี้นะครับ ได้ครับ ผมอยากจะนัดเจอกันแถวๆมหาลัยนะครับ เอาไว้ว่าเจอกันนะครับครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณอิสลา
สวัสดีค่ะคุณแขก
ก็อย่างที่ผมตกลงกันไว้นะในทางโทรศัพท์
ค่ะ
เดี๋ยวจะมีสัญญาเล็กๆน้อยๆทำร่วมกันเอาละเอาเป็นว่า ถ้าพรรคผม ชนะการเลือกตั้ง ครั้งนี้ ผมอยากจะให้คุณเนี่ย โหวตมติเห็นชอบให้กับผมนะ
ได้ค่ะไม่มีปัญหาอยู่แล้วค่ะคุณแทนคือพรรคคุณแทนก็เก่งค่ะฉันก็ชื่นชม ดิฉันขอให้คุณโชคดีนะคะ
ครับเรื่องนั้นผมก็ทราบอยู่แล้วครับเอาเป็นว่า ยังไงถ้าเราได้เข้าไปเนี่ยผมหวังว่า เราจะได้ทำ MOU ร่วมกันนะครับ
ต่อไปค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะน้องแนนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่นิสลาจากพรรคน้อมนำไทยนะคะ น้องกำลังทำอะไรอยู่คะ
พอดีกำลังเตรียมตัวอ่านหนังสือสอบเข้ามหาลัยอะค่ะ
อืมน้องอยากเข้ามหาลัยอะไรคะ
ที่ดูไว้ก็เป็นจุฬาค่ะ
อืม ดีเลยนะคะคือพี่สามารถช่วยน้องได้นะแต่ว่าพี่มีข้อเสนออย่างหนึ่งคือน้องต้องช่วย พี่โปรโมทพรรคน้อมนำไทยของพี่น้องสนใจไหมคะ
สนใจค่ะ
อืม ดีเลยค่ะงั้นเดี๋ยวเราเลือกมือกันนะคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวพี่ติดต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
ผอสวัสดีค่ะ วันนี้มีใครมาแนะนำอะไรหนูหรือเปล่า ก็มีสสผู้หญิงคนหนึ่งอะค่ะเขามาแนะนำว่าถ้าช่วยโปรโมทพรรคเขาหนูก็จะสอบเข้ามหาลัยที่หนูอยากเข้าได้ค่ะ อืม ก็ลองพิจารณาดูดีๆเพราะว่า วงการนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หนูจะพิจารณาไว้นะคะผอ
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับหัวหน้า
ได้ยินกูไปต่อ
ว่าบือว่าบือ
เออกูมีงานให้มึงทำ
ครับหัวหน้า
ตอนนี้กูสงสัยเด็กคนหนึ่งอยู่ แนน มึงรู้จักมันไหม
รู้จักอยู่ครับหัวหน้า
เออกูอยากให้มึงอ่ะไปสะกดรอยตามมันดูมันหน่อยนะพวกอีนี่แม่งหลายรอบแล้ว กูว่ามันเคยมีสัมพันธ์กับปุ้งกี่ด้วย
โอเคครับหัวหน้า
เอางี้มึงตามดูให้กูหน่อยแล้วก็ระวังตัวด้วย
โอเคโอเคครับหัวหน้า
ถ้างานนี้สำเร็จแล้วก็กูจ่ายมึงงาม
โอเคครับหัวหน้าจุ๊บจุ๊บครับหัวหน้า
เออ เดี๋ยวกัน
โอเคครับ
คิดดีแล้วเหรอทำข่าวสสข่าวการเมืองอะมันไม่เสี่ยงไปเลยเหรอ
เราว่ามันก็เรื่องปกตินักข่าวของเราอ่ะ เขาให้เราทำเราก็ต้องทำทำไมอ่ะคิดว่ามันแปลกๆตรงไหน
ใช่คิดว่าแปลกๆ ตรงที่ว่า มันแบบ ไม่มีเหมือนสสบางคนมันมีอะไรอยู่เบื้องหลังอะ
ทำไมคิดงั้นน่ะเราว่า คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง
แป๊บนะ แต่รอดูนะ เหมือนน้องเขามีใครเดินตามเลย เฮ้ยเราว่าไปดูน้องหน่อยไหม
งั้นเดี๋ยวเรามาแป๊บนึงนะ ขอโทษนะคะตรงนี้มีใครนั่งไหม
อ๋อไม่มีค่ะ
พี่ขอนั่งด้วยนะ โอ้รู้จักคนที่ นั่งอยู่โต๊ะแรกใส่กระโปรงสีขาวไหม
ไม่รู้จักอะค่ะ
ถ้างั้นช่วงนี้ช่วยระวังระวังตัวหน่อยนะพี่รู้สึกว่าคนโรคจิตมันเยอะเดี๋ยวนี้
อ๋อขอบคุณมากนะคะ
น้องพี่ขอเชิญตัวน้องไปสอบปากคำที่โรงพัก
ทำไมผมต้องไปครับ
พอดีพี่เห็นน้องเดินตามน้องผู้หญิงคนนั้นน่ะ น้องมีอะไรกับเขาหรือเปล่า
ไม่มีครับผมบริสุทธิ์ใจ
งั้นไปที่โรงพักกัน
ได้ครับ
น้องเดินตามน้องผู้หญิงเขาทำไม
ไม่มีอะไรผมแค่มาเล่นเที่ยวเล่นเฉย
เอาจริงๆ น้องเดินตามผู้หญิงคนนั้นทำไม
ๆไม่มีอะไรครับพี่
แต่สายเรารายงานมาว่า น้องมีส่วนเกี่ยวข้องทางเรื่องการเมืองนะ สรุปว่ายังไง แล้วนี่อะไรมาดูซิ รับสายมันแล้วคุยกับมัน
ฮัลโหลไอ้ต่อ
ฮัลโหลครับ
ได้ยินกูปะเนี่ย
ได้ยินครับได้ยิน
เออเว้ยมึงจัดการเป็นไงบ้างวะ
ตอบไป
ได้อยู่ครับเจ้านายจัดการเรียบร้อยแล้วครับ
ไหนลองรายงานผลมาดิ
เรียบร้อยแล้วครับเจ้านายจัดการเรียบร้อยแล้วครับ
ดีดีดีให้มันได้อย่างนี้ดิวะคนของกู เอางี้คือมึงทำงานดีอย่างนี้อีกนะครั้งต่อไปกูจ่ายให้มึงงามกว่านี้แน่นอนว่ะ
ขอบคุณครับเจ้านาย
ไม่เป็นไรแล้วเจอกันนะเว้ย
ครับผม
งั้นผมขออนุญาตคุมตัวคุณไว้นะ
สวัสดีค่ะ พบกับเที่ยงวันไทยนิวค่ะ ตอนนี้นะคะมีรายงานสดมาจากสถานีตำรวจ พบว่านายปรินทร์ สว่างจิตรหรือว่าสสแทนอดีตหัวหน้าพรรคก้าวเจริญ มีการหลบหนีออกนอกประเทศไปแล้วค่ะ ซึ่งจับกุมผู้ร่วมขบวนการได้หนึ่งคน ก็คือนายต่อ หรือว่านายอภิมุข สุขศรีขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เร็วไปต่อ เวลามีไม่มากนะเว้ย รีบๆคุยกัน
ตอนนี้ลูกปลอดภัยแล้วนะคุณ
ผมขอโทษนะทุกอย่างที่ผมทำไปก็เพื่อคุณกับลูก ผมขอโทษจริงๆ
ไม่เป็นไรคุณ